โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Raycity Serve Rebirth โอเคครับวันนี้นะผมจะมาวิ่งชุดแต่งโรมันนะครับ ที่เขาขอมาคลิปที่แล้วนะว่าอยากให้วิ่งชุดแต่งโรมันนะ ผมก็จัดให้เลยครับ วันนี้นะก็จะมาวิ่งเซตทั้งหมดสองเซตเลย อ่าวิ่งทั้งหมดสองเซตเลยนะครับผมก็จะมาวิ่งเซตอ่าแอร์ฮอปนี่ตัวนี้ก่อนเลยเซตนี้ก่อนเลยนะ นี่เลยนะ อย่างแรกเลยก็จะ drop เป็นไฟหน้า ไม่ใช่ดิ ไฟท้ายกับหลังคานะครับผมตัวนี้เลย นี่อยู่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้สาวน้อย วุ่นวายคนเดียวนะครับ ตัวนี้เลยนะ จะ drop เป็นไฟท้ายกับหลังคานะครับผม ผมไม่วิ่งให้ดูเลยนะครับ ก็หลายคนขอมาผมก็จัดให้นะครับ โรมันนะครับ เป็นชุดแต่งโรมันนะ มาดูกันว่าจะมาไหม ก็ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เดียวก็ drop ไปสองชิ้นเลยนะครับ ก็หลังคากับไฟท้าย อืม ทุกคนมาดูกันว่าจะมาไหม เราวิ่งรอบเดียวพอนะครับ เดี๋ยวจะยืดเยื้อไปเนาะ อืม ครับประมาณนี้นะ ฮึบฮึบฮึบครับ ก็วันนี้วิ่งสักเซตนึงก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวคลิปแต่ อี พี สองมาต่อให้นะ เพราะว่า อ่า โรมันนี่น่าจะมีสองเซตครับ แต่เขาวิ่งหลายตัวนะ ทั้งหมดเซตนี้ก็วิ่งประมาณสักกี่ตัว สามตัว ใช่ สามตัวนะครับ มาดูว่าจะมาไหม ถ้าเป็นคลิปเดียวกลัวนานครับ กลัวมันนานเกินไปนะ หรือจะคลิปเดียวไปเลยครับทุกคน จะได้เป็นรวบรวมรวบรวมรวบรวมเลยเนาะ โอเคครับ พูดถึงเรื่องเรทเอ็มก็ตอนนี้ก็เท่าเดิมนะ สิบห้า นะ ประมาณ สิบห้า ได้นะครับ สิบสี่จุดแปด สิบห้า นะครับ โอเค มาจุดแรกจะมานะครับ ไม่รู้ว่าจะตกไหมนะ ฮึบฮึบฮับฮึบฮับ ขอให้ตกนะครับ คลิปนี้ขอให้ตกสักชิ้นหนึ่งนะ ได้ไม่เฟลนะครับ มาชิ้นแรกครับ มาหรือเปล่า ว่าไม่มานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อชิ้นที่สองนะครับ let's go โอเคครับผมก็จุดที่สองก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ใกล้ๆกันเลยครับ เกือบขับเดินหน้ามันติดนึงครับ ก็ชื่อตัวนี้เลย เอ็น พี ซี ชื่อว่าลุงนักกฎหมายนะครับผม ตัวนี้เลยก็รับไปเลยครับ นี่นะ อยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับจะ drop เป็นกระจังหน้านะครับ อ่า กระจังหน้านะครับ กระจังหน้ากับฝากระโปรงนะทุกคนนะ กระจังหน้ากับฝากระโปรงนะครับ จะ drop เป็นสองชิ้นนะ ตัวนี้จะ drop เป็นสองชิ้นนะ อ่า ถ้าใครวิ่งตกแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ถ้าวิ่งตกแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าตกนะพี่ตัวนี้ตกอะไรเงี้ยผมจะได้เออ ทำต่อไปนะครับ ใครอยากให้ผมวิ่ง รถคันไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าผมมีข้อมูลผมจะวิ่งให้นะครับ ขอเป็นรถที่เขาวิ่งกันบ่อยๆก็น่าจะมีข้อมูลนะครับ โอเคเนาะ ก่อนอื่นนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดกดติดตามกด กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะหรือเทสใหม่ๆที่ผมทำ ขอคำมาได้อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็ยินดีทำให้เนาะ ตอนนี้ใกล้จะห้าร้อย sub แล้ว ก็วานทุกคนนะครับช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีแจกของครับห้าร้อย sub ตัวนี้ก็จะวิ่งวนๆหน่อยนะ งงๆหน่อยนะ <laughs> ไปยาวๆครับยาวๆ วิ่งไป ก็ ก็วิ่งมันตกยากอยู่นะครับ ชุดแต่งก็อยู่แต่ดวงครับเขาวิ่งรอบเดียวมันอาจจะไม่ตกก็ได้ครับ แต่คนอื่นเขาวิ่งกันสักสามสี่รอบอาจจะตกก็ได้ครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมวิ่งให้ดูรอบเดียวนะ ถ้าใครไม่ ถ้าใครบอกไม่ใช่ก็ บอกข้อมูลได้นะครับผมว่าวิ่งผิดหรือเปล่าเนาะ เออเผื่อผมวิ่งผิดก็ขออภัยนะ แต่ก็ผมว่าจะถูกข้อมูลมาขนาดนี้ ปึ้ง ไม่มานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจุดที่สามนะครับ let's go โอเคครับผม เราก็มาถึงจุดที่สามนะครับผม จุดที่สามคือตัวนี้นะครับ เนี่ย จะเป็น quest นะครับ เราให้เราทำ quest ไปเรื่อยๆ เราจะได้ของมานะครับ ตัวนี้ครับ จะมีชุดแต่งอยู่ก็ทั้งหมด สี่ชิ้นเลยนะครับ สี่สามเนี่ย สี่ชิ้นนะครับ ผมจะมีสปอยเลอร์หลัง wing นะครับ แล้วก็สเกิร์ตข้าง แล้วก็สเกิร์ตหน้าครับ ตัวนี้นะ ตัวเดียวนะ จะเป็นทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ย พวกเนี่ยโรมันเนี่ยมันจะมีที่ตัวโรมันเนี่ยมันเนี่ย ทำไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีชุดแต่งให้นะครับ ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ ตัวนี้นะ ชุดแต่งนะครับ โอเคเนาะ ก็ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้นะ ก็ drop ทั้งหมดสี่ชิ้น ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะให้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็น ต่อไปก็จะเป็นชุดแต่งอีกอันนึงครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ จะตัดภาพเลยครับ โอเคครับผมก็มานะครับผม ต่อไปนะครับ ชุดแต่งที่ผมจะวิ่งก็คือ ตัวนี้เลย นี่ ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ ตัวนี้เลยนะ ก็มีทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สามจุดนะครับผม มีทั้งหมดสามจุดนะครับ ประมาณสามจุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกทีละจุดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เจอกันจุดที่สี่เลยครับ let's go โอเคครับผมก็เรามาถึงแล้วนะครับ ทุกคนจุดที่สี่ของเรานะครับ ก็คือชิ้นแรกเลยครับ ก็คือตรงนี้เลยนะ นี่นี่นี่อย่างเงี้ยนะ ก็คือตัวนี้เลยครับ นักแข่งช่างพูดนะครับผมตัวนี้นะครับ นักแข่งช่างพูดจะ drop เป็นไฟหน้านะ ไฟหน้าของโรมันนะครับ ไม่รู้ว่ามีขายกันไหมไม่มีขายด้วยนะทุกคนนะ ที่ผมบอกไปนะครับ ไม่มีขายด้วยนะ โอเค เรามาวิ่งกันเลยครับ ว่าจะมาไหมไฟหน้าโรมันนะครับ ตัวนี้นะครับจังหวะนี้ไปวิ่งไปยาวๆไปโอ้โหเลี้ยวยากด้วยจังหวะนี้เราเลี้ยวผิดมาเปล่ายึบโอเคไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ ไม่เคยวิ่งเลยนะครับชิ้นส่วนนะ ก็คนขอมาก็จัดให้นะ เอ้าเราย้อนกลับน่าจะใกล้กว่านะทุกคนต้องดูแผนที่ดีๆนะครับ ดูแผนที่ดีๆนะครับผม ชิบชับชิบชับนะมาดูกันครับ วันนี้เราวิ่งเต็มระบบเลยแล้วกันเนาะ เป็นคลิปเดียวไปเลยเนาะ เพราะว่าจะได้รวดเดียวจบ คลิปเดียวจบเลยครับ ชุดแต่งโรมันชุดเดียวจบเลย สองเซต ใครจะวิ่งก็ลองวิ่งกันดูได้นะครับ ตกไม่ตกไง คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนนะ ต้องพูดเบานิดนึงนะครับ ผมลูกนอนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มละ ก็ขออภัยในความพูดเบานะครับ ลูกผมนอนตอนคืนเนาะ อัดคลิปตอนคืนเนาะ ตอนเช้าเราก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ขออภัยด้วยรถล็อกโอเค คลิปนี้อาจจะยาวก็ขออภัยด้วยนะทุกคน ขออภัยล่วงหน้าเลยนะ เพราะว่าผมทำไปสองเซตนะ เพราะน่าจะมีประมาณทั้งหกจุดได้อะ ในจุดที่สี่ใช่ไหม น่าจะยาวอยู่นะผมว่าโอเคครับ ไปครับ ไปครับ ต้องรีบทำรอบครับ ในเวลานานครับ <laughs> มาครับถึงแล้วทุนมาแล้ว เอ้ย จุ๊บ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 มาไหม มาไหม มาไหม ไม่มานะ แต่เป็นยางกับยางกับเครื่องตกก็โอเคนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันจุดที่ห้านะครับ let's go โอเคครับผม เราก็มาถึงนะครับ จุดที่ห้านะครับผม ก็คือตรงนี้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้นะ อยู่ตรงสถานีเนี่ย ตรงแดนนะครับ ก็คือตรงนี้เลยครับ ยองลีจอมพูดนะครับผม ยองลีจอมพูดนะ ตัวนี้จะเป็นฝากระโปรงนะครับ กับหลังคานะครับ ฝากระโปรงกับหลังคานะทุกคน โอเค ลุยครับ ลองวิ่งกันดูได้นะทุกคนนะ ตกไม่ตกยังไงก็คอมเมนต์กันคุยกันได้นะครับ ผมวิ่งให้ดูรอบเดียวพอแล้วครับ <laughs> เป็นแนวทางเผื่อคนสายฟรีอยากวิ่งเซตนะครับ เผื่อเป็นแต่งสองได้นะ เออ เป็นแต่งสองได้นะครับเซตพวกนี้นะ หรือจะไปขายโยนร้านก็น่าจะแพงอยู่นะ ทีละสองสามหมื่นอยู่นะ เออเผื่อแบบ มันก็มีเครื่องตกอยู่แล้วครับ มันก็มีเครื่องตกมีพวกเครื่องพวกอะไรตกมาเยอะแยะนะ เราได้ชุดแต่งมาด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะ เครื่องก็สองหมื่นละ ชุดแต่งได้อีกสองหมื่นก็โอ้โหสี่หมื่นแล้วต่อรอบนะ โอเค ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน ย้ำอีกรอบนะครับ จะห้าร้อยซับแล้วครับ ขอบคุณครับ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยมาดูเลย ปุ๊บ ดิฟไปครับ วิ่งเพลินๆ ถ้าไม่คิดอะไรก็ วิ่งเพลินๆไม่ได้คิดอะไรก็วิ่งได้นะครับ ลูกผมร้องอ่ะทุกคน <laughs> พูดดังไปนะ ขออภัยด้วย พูดเบา โดนชนไหมอื้อหือเกือบโดนชนนะครับทุกคน โอ้โห อย่านะ อย่าชนผมนะ อย่าชนผมนะทุกคน เขาวิ่งกันเยอะจังเลยวันเนี้ย ซึบซึบซับซึบซับนะทุกคนนะ โอ้คลิปนี้โคตรนาน ไป อย่าไป โอ้ชนขอ ยิงรีบยิงช้าวะเฮ้ย ดิฟไปดีจังหวะนี้ดิฟไปแล้วก็เบรกนะครับตรงนี้ครับ พัวมาดิ ไม่มานะครับ โอ้โห วิ่งมา ห้าตัวไม่มานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอจุดสุดท้ายนะครับ let's go โอเคครับผม เราก็มาถึงนะครับ จุดสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ช่วงเวลาปิกนิก นี่อยู่ตรงนี้เลยนะ เมื่อกี้ก็ขอบคุณคุณ เอ่อ คุณฟุกด้วยนะครับ ที่มาบัฟให้เรานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ มา เราวิ่งตัวท้ายกันเลยครับ ตัวนี้นะครับ จะตกเป็นไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายกับกระจังหน้าของเซตโรมันนะครับ โอเค ตัวท้ายแล้วขอให้ตกเถอะมา มาสักชิ้นเถอะพี่เอ้ย จะจริงไม่ได้นะ คลิปนี้เราจะ จะเฟลไม่ได้นะ เฮ้ย โอ้โห ทุกคลิปไม่เคยเฟลนะ ทุกคลิปจะตกตลอดเลยนะ พวกชุดตรงชุดแต่งนะ ในคลิปนี้เราจะเฟลไม่ได้นะเหรอ ฮึบ ชึบชับ ชึบชับนะ วิ่งไกลหน่อยนะครับตัวนี้นะ อุ้ย คุณฟุก คุณฟุก อือหือ คุณฟุกระวังดิคุณฟุก ชนผมนี่ผมแบนเลยนะ <laughs> หยอก หยอกนะ คือการ เล่นเกมไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ ถ้าชนกันก็แค่ขอโทษนะครับ ไม่ใช่ไป ไล่ชนเขาอีกนะครับ มันไม่ มันไม่ใช่เกมแล้ว มันต้องมี ชนปุ๊บก็ขอโทษแค่นั้นครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ไปไล่ชนเขาไปด่าเขามันก็เขาแคปไปโดนแบนได้นะครับ สามวันนะครับ หนึ่งถึงสามวันนะครับ แล้วแต่เจ้าตัวที่แจ้งแบนจาก นี้นะ ก็แค่ขอโทษก็จบนะครับ ไปอาฆาตนะครับ เล่นเกมต้องเป็นมิตรนะครับผมไม่ใช่เป็นศัตรูกันเด้อทุกคนฝากด้วยนะครับ โอเค เราจะถึงจุดสุดท้ายแล้วทุกคน เราจะมาสักคลิปไหม จะมาไหม <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย ดอกยากตกเย็นนะล่ะ โอเคครับ มาไหม ขอเถอะ ป้วง จบครับ จะได้เครื่องสองเครื่องนะครับ ก็ประมาณ คลิปก็ประมาณ สี่ห้าหมื่นละ โอเค ก็คลิปนี้ก็ จบครับ เฟลนะ แต่คือไม่ตกเลย แต่ก็ประมาณนี้นะ ที่ผมวิ่งมาทั้งหมดก็ประมาณนี้เลย ก็จะมีเซตแต่งประมาณนี้นะ หกจุด ก็ มีทั้งหมดสองเซต โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับผม ถ้าคลิปหน้าก็ใครอยากให้ผมวิ่งเซตแต่งหรือชุดแต่งอะไรหรือให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม เดี๋ยวมาทำให้นะ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ